หลังจากที่นางเอกเดินออกจากบ้านพระเอกไปเธอก็เดินบ่นไปอยู่สักพักพอมารู้ตัวอีกทีก็หลงอยู่ในป่าแถวบ้านของพระเอกหาทางออกไม่เจอซะอย่างนั้นส่วนพระเอกอาลีแล้วก็เซลินก็เป็นห่วงนางเอกมากก็เลยรีบตามออกมาและพวกเขานั้นก็แยกย้ายกันออกตามหานางเอกจนในที่สุดพระเอกก็ตามหาตัวนางเอกจนเจอนางเอกก็รีบเข้าไปหาพระเอกด้วยความดีใจแล้วก็ถามว่ามาทำอะไรแถวนี้พระเอกก็เลยบอกว่าเขาน่าจะถามคำถามนี้กับนางเอกมากกว่าซึ่งในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่นั้นอยู่ๆก็มีเจ้าหน้าที่ถือปืนเล็งมาที่พวกเขาพร้อมกับถามว่าพวกเขามาทำอะไรที่นี่เพราะว่าที่นี่ก็เป็นเขตของทหารเนื่องจากพระเอกกับนางเอกนั้นก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในพื้นที่นี้มันก็เลยทำให้เขาทั้งคู่ถูกจับตัวไปที่สน.ทันทีส่วนทางด้านรุสกานั้นเขาก็ได้แอบตามทูเชไปจนได้รู้ว่าทูเชแอบมาเจอกับบูฮันแล้วก็ได้รู้เรื่องราวทั้งหมดว่าคนที่จ้างบูฮันให้แอบถ่ายคลิปพระเอกก็คือทูเชรุสกาก็เลยไปถามกับทูเชว่าทำไมถึงทำแบบนี้ทูเชก็เลยบอกว่าเธอเองก็มีหุ้นส่วนในบริษัทนี้นะและสิ่งที่พระเอกคุยกับผู้หญิงคนนั้นมันจะมีผลกระทบถึงบริษัทเธอก็เลยต้องแกล้งทำเป็นคลิปหลุดถึงนักข่าวซึ่งเธอเองก็ไม่คิดว่าเรื่องมันจะใหญ่โตขนาดนี้ด้วยรุสกาก็เลยใช้โอกาสนี้คุยกับทูเชไปว่าถ้าเกิดพระเอกรู้เรื่องนี้ว่าเธอมีส่วนร่วมมันจะเกิดอะไรขึ้นนะซึ่งทูเชเองก็ไม่อยากจะให้เรื่องนี้ไปถึงพระเอกเธอก็เลยเริ่มพูดจาดีๆกับรุสกามากขึ้นรุสกาเองก็เลยเข้าไปกอดทูเชเอาไว้แล้วก็บอกว่าเขาจะช่วยเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับส่วนทางด้านน้ากับป้าของนางเอกแล้วก็อาสลานก็กำลังเป็นห่วงนางเอกอย่างมากเพราะว่านี่ก็ดึกมากแล้วแต่ว่านางเอกก็ยังไม่กลับแถมยังไม่สามารถติดต่อได้อีกด้วยทุกคนก็เลยตัดสินใจไปหานางเอกที่บ้านของพระเอกทันทีซึ่งในตอนนี้พระเอกกับนางเอกที่อยู่ในห้องขังก็ต่างเถียงกันอยู่สักพักก่อนที่พระเอกจะถามว่าเขาไม่เข้าใจนางเอกจริงๆในเมื่อเขาให้เช็ค1 ล้านกับนางเอกไปแล้วทำไมนางเอกไม่เอานางเอกก็เลยบอกว่าที่เธอทำงานอยู่ต่อที่นี่เป็นเพราะว่าเธออยากเป็นนักเขียนที่ดียังไงล่ะแล้วเธอก็เชื่อว่าตัวเธอทำได้ซึ่งคำพูดนี้ของนางเอกก็เลยเริ่มทำให้พระเอกนั้นเข้าใจนางเอกมากขึ้นจากนั้นพระเอกก็ได้รับอนุญาตให้ออกมาติดต่อหาญาติพระเอกก็เลยโทรไปบอกพ่อให้เข้ามาช่วยซึ่งมันก็เป็นจังหวะที่ป้ากับน้านางเอกมาถึงพอดีและเมื่อพวกเขารู้เรื่องพระเอกกับนางเอกอยู่ที่สอนอมันก็เลยทำให้พวกเขานั้นตกใจอย่างมากอาสลานที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเป็นลมล้มพับพวกเขาก็เลยต้องปล่อยให้อาสลานนอนอยู่ที่บ้านไปก่อนแล้วก็รีบพากันไปรับนางเอกกับพระเอกทันทีแล้วหลังจากนั้นอาสลานก็ได้ฟื้นขึ้นแล้วก็งงนะครับว่าตัวเองอยู่บ้านของพระเอกได้ยังไงซึ่งในระหว่างนั้นแม่ของพระเอกก็เพิ่งจะตื่นแล้วก็ลงมาข้างล่างและเมื่อเธอได้เจอกับอาสลานก็ตกใจสุดๆเพราะคิดว่าเป็นขโมยเธอก็เลยคว้ากระทะมาฟาดเข้าหัวอาสลานอย่างจังจนเอลิฟที่ได้ยินเสียงดังก็ต้องรีบวิ่งมาดูแล้วก็ได้เห็นอาสลานที่โดนกระทะฟาดเธอก็เลยบอกให้แม่พระเอกได้รู้ว่าอาสลานก็คือน้าเขยของนางเอกแล้วหลังจากนั้นพระเอกนางเอกกับทุกคนก็มาถึงที่บ้านแม่ของพระเอกนั้นก็ยิ่งงงไปใหญ่ว่าใครมาที่บ้านเยอะแยะขนาดนี้ซึ่งแม่พระเอกนั้นก็ไม่ค่อยชอบให้คนแปลกหน้าเข้ามาอยู่ในบ้านมันก็เลยทำให้เธอไม่สบายใจอย่างมากแต่พ่อของพระเอกก็ได้เชิญให้ป้าและก็น้าของนางเอกพักกันที่บ้านในคืนนี้ไปก่อนเพราะว่าตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วและป้ากับน้าของนางเอกก็เลยได้นอนที่บ้านพระเอกในคืนนี้จนถึงในตอนเช้าพระเอกกับนางเอกก็ได้ไปทำงานด้วยกันส่วนป้าและก็น้าของนางเอกก็ยังคงอยู่ที่บ้านของพระเอกต่อและเมื่อไปถึงที่ทำงานพระเอกก็ได้นั่งคิดคอนเทนต์ต่อไปของบริษัทว่าจะทำเรื่องไหน นางเอกที่กำลังช่วยพระเอกคิดอยู่นั้นก็หันไปเห็นลุสกากำลังคุยกับทูเชน เธอนั้นก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ แล้วก็หันไปบอกกับพระเอกว่าทำไมพระเอกไม่ลองทำเรื่องเกี่ยวกับคนต่างชาติที่มาแต่งงานกับคนตุรกี เพื่อให้ได้สัญชาติบ้างล่ะ แล้วที่นางเอกพูดมาแบบนั้นก็เพราะมันตรงกับสิ่งที่เธอเคยเจอมาก่อนนั่นแหละครับ เธอก็เลยลองเสนอไอเดียให้กับพระเอก และพระเอกที่ได้ยินก็รู้สึกว่าไอเดียนี้มันเข้าท่า เขาก็เลยรีบบอกให้นางเอกเตรียมเรียกทีมงานมาประชุมด่วน ซึ่งเมื่อถึงเวลาประชุมพระเอกก็ได้มอบหมายหน้าที่ในการเขียนบทความเรื่องนี้ให้กับนางเอก ซึ่งนางเอกนั้นก็ดีใจมากที่เธอจะได้ลองเขียนงานจริง ๆ แล้ว แต่ว่าทางด้านทูเชกลับไม่เห็นด้วย เพราะว่าเธอก็คือหัวหน้าบรรณาธิการของบริษัท พระเอกก็เลยบอกกับทูเชไปครับว่าไอเดียนี้มันมาจากนางเอก ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์นางเอกที่จะมีส่วนเขียนในเรื่องนี้ แต่ว่าทูเชก็ยังเขียนได้เหมือนเดิมนะ ซึ่งเขาเองจะเอางานเขียนทั้งคู่มาแข่งกัน แล้วก็ดูว่าใครจะเขียนได้ดีกว่า ซึ่งเมื่อประชุมเสร็จทูเชก็รีบให้นางเอกมาคุยกับเธอที่ห้อง โดยในตอนนี้ทูเชก็เริ่มจะไม่ถูกใจนางเอกที่จะมาเขียนบทความแบบนี้ มันเหมือนข้ามหน้าข้ามตาเธอไปหน่อย ทูเชก็เลยขู่ไม่ให้นางเอกเขียนบทความเรื่องนี้ แล้วก็ยอมตัดใจไปซะ แต่ว่านางเอกนั้นก็ไม่ยอมแล้วก็ยืนยันว่าเธอจะเขียน ทูเชได้ยินแบบนั้นก็เลยได้แต่บอกนางเอกว่าจะเอาแบบนั้นก็ได้ แล้วมาคอยดูผลการแข่งขันกัน ว่าในตอนสุดท้ายใครจะชนะ ซึ่งหลังจากนั้นรุสกาก็ได้เรียกนางเอกมาคุยด้วย โดยเขาก็ได้บอกนางเอกว่าเรื่องที่นางเอกเสนอ มันอาจจะทำให้เรื่องของเขากับเธอถูกเปิดเผยขึ้นมาก็ได้นะ เขาอยากจะให้นางเอกไปบอกกับพระเอกซะว่าเธอจะไม่เขียนงานนี้ แต่ว่านางเอกก็ได้ปฏิเสธเหมือนกัน มันก็เลยทำให้รุสกานั้นรู้สึกกังวลเป็นอย่างมาก จากนั้นรุสกาก็ได้เข้ามาหาทูเช แต่ว่าเขากลับไม่เจอทูเชแล้ว ซึ่งทูเชนั้นก็ได้ไปสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง แล้วก็ได้พบกับเจรานเจ้าหน้าที่ที่เคยรับเรื่องของรุสกากับนางเอกเอาไว้ โดยทูเชนั้นก็มาที่นี่เพื่อจะหาข้อมูลเกี่ยวกับคู่รักที่มาขอสัญชาติ แล้วเธอนั้นก็อยากจะให้เจรานนั้นช่วย แนะนำคู่รักสักคู่หนึ่งมาให้เธอสัมภาษณ์ เพื่อจะหาข้อมูล เจรานนั้นก็ยินดี และก็บอกว่าเขามีคู่รักคู่หนึ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์ได้ ซึ่งเมื่อพูดเสร็จเขาก็เดินไปหยิบแฟ้มเอกสาร ซึ่งมันก็คือแฟ้มเอกสารข้อมูลเรื่องราวของนางเอกกับรุสกานั่นเอง และในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้เห็นนางเอกคุยอยู่กับรุสกา เขาก็เลยเดินเข้าไปถามรุสกาว่ารู้จักใครหรือมีข้อมูลเกี่ยวกับการแต่งงานกับคนต่างชาติบ้างไหม เพราะว่าตัวรุสกาเองก็เป็นคนต่างชาติ แต่ว่ารุสกากลับปฏิเสธ และก็บอกว่าเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งคำถามของพระเอกมันก็ยิ่งทำให้รุสกานั้นรู้สึกร้อนใจมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งทันใดนั้นเองก็มีสายโทรเข้ามาหารุสกา ซึ่งมันก็คือสายจากเจราน แล้วเจรานก็ได้โทรมาหารุสกา แล้วก็เล่าว่าจะมีคนมาขอสัมภาษณ์ ข้อมูลเกี่ยวกับการแต่งงานกับคนต่างชาติ เขาก็เลยขอโทรมาถามรุสกากับนางเอกก่อนว่ายินดีจะให้ข้อมูลหรือเปล่า และรุสกาที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้ทันทีนะครับว่าคนที่มาขอสัมภาษณ์ก็คือทูเช เขาก็เลยต้องรีบแกล้งบอกไปว่าตอนนี้กำลังเดินทางมาฮันนีมูนอยู่กับนางเอก อีกตั้ง1เดือนเนี่ยกว่าจะกลับ แล้วก็แกล้งทำเหมือนโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณก่อนที่จะวางสาย เจรานก็เลยบอกกับทูเชว่าเดี๋ยวเขาจะพยายามหาคู่อื่นให้ก็แล้วกันนะ ซึ่งทูเชเองก็ได้ยื่นนามบัตรให้ แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดได้ข้อมูลเพิ่มเติม ก็ให้โทรมาบอกเธอได้เลย ตัดภาพกลับมาที่บ้านของพระเอกในตอนนี้น้ากับป้านางเอกก็ยังคงอยู่ที่บ้านของพระเอกแล้วก็กำลังจะเตรียมตัวกลับแต่เอลิฟหลานตัวน้อยของพระเอกกลับมาขอให้พวกเธออยู่ต่อได้ไหมเพราะว่าเธอเองก็อยากจะให้ป้าเนอร์กีสทำอาหารให้กินแต่ป้าเนอร์กีสก็รู้สึกเกรงใจก็เลยบอกว่าเอาไว้วันหลังเดี๋ยวเธอค่อยมาหาแล้วทำให้กินใหม่แล้วกันนะแต่ว่าเอลิฟนั้นก็ยังไม่ยอมจนพ่อของพระเอกก็เดินมาแล้วก็ถามกับเอลิฟว่าเกิดอะไรขึ้นเอลิฟก็เลยบอกว่าเธอไม่อยากจะให้ป้าเนอร์กีสและก็ทุกคนกลับเพราะว่าเธอเองก็อยากจะทำลูกชิ้นเนื้อกับป้าเนอร์กีสซึ่งเมื่อพ่อกับแม่พระเอกได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับอึ้งแล้วสุดท้ายเนี่ยแม่ของพระเอกก็เลยยอมให้น้ากับป้าของนางเอกอยู่ที่นี่ต่อซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าลูกชิ้นเนื้อมันเป็นเมนูที่แม่ของเอลิฟชอบทำให้และที่เอลิฟพูดแบบนั้นมันก็เป็นเพราะว่าเธอน่าจะคิดถึงแม่ซึ่งแม่ของพระเอกที่ยอมก็เพื่อเอลิฟเท่านั้นไม่ได้แปลว่าตัวเธอจะยอมรับในตัวน้าและก็ป้าของนางเอกจากนั้นแม่ของพระเอกก็ได้โทรไปหาทูเชแล้วก็บอกว่าตอนนี้นอกจากนางเอกจะสนิทกับเอลิฟแล้วน้ากับป้าของนางเอกก็ยังสนิทกับเอลิฟเหมือนกันแล้วก็ยังอยู่บ้านเธอด้วยเธอก็เลยอยากจะให้ทูเชรีบทำอะไรได้แล้วเพราะมี2คนในชีวิตที่เธอรักมากกว่าตัวเองนั่นก็คือเอลิฟกับพระเอกเธออยากจะให้พระเอกมีความสุขทูเชก็เลยบอกว่าเธอจะเป็นคนทำให้พระเอกมีความสุขด้วยความสามารถของเธอเองซึ่งหลังจากนั้นทูเชก็ได้โทรเรียกนางเอกให้มาพบและเมื่อนางเอกมาถึงทูเชก็ถามว่าทำไมน้ากับป้านางเอกถึงอยู่บ้านของพระเอกได้นางเอกก็เลยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังทั้งหมดแต่ว่าดูเหมือนทูเชจะไม่เชื่อและก็ไม่ชอบใจนางเอกนะป้านางเอกเท่าไหร่ที่ไปสนิทสนมกับบ้านพระเอกแบบนี้ทั้งที่นางเอกจะต้องเป็นคนช่วยเธอให้สนิทกับพระเอกมากกว่าทูเชก็เลยเริ่มประกาศเป็นศัตรูกับนางเอกอย่างเป็นทางการโดยเริ่มจากการที่งานเขียนของเธอต้องชนะนางเอกให้ได้จากนั้นรุสกาก็ได้เข้ามาคุยกับทูเชต่อครับ โดยที่ทูเชก็กำลังคิดในเรื่องงานเขียน รุสกาก็เลยบอกว่าเขามีเรื่องของเพื่อนที่แต่งงานกับคนต่างชาติอยู่จะมาบอกให้ทูเชรู้ และเขานั้นก็เล่าเรื่องให้กับทูเชฟัง ซึ่งเรื่องนี้มันก็คือเรื่องของเขากับนางเอก แต่ว่าเขานั้นก็ไม่ได้เปิดเผยว่าเป็นตัวเขา ทูเชนั้นก็เลยรีบจดตาม และก็นำเรื่องนี้มาเป็นข้อมูล ก่อนที่จะเอาไปนำเสนอพระเอก ซึ่งพระเอกนั้นก็ค่อนข้างชื่นชอบงานเขียนของทูเชเป็นอย่างมากและทูเชก็เลยบอกไปว่ารุสกาเป็นคนเล่าเรื่องนี้ให้เธอฟัง พระเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยประหลาดใจ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็ถามรุสกามาแล้วว่ามีเรื่องนี้ไหม แต่ว่ารุสกากลับไม่ได้บอก เขาเนี่ยก็เลยเรียกรุสกามาพบ ซึ่งรุสกาเองก็เนียนไปว่าตอนที่พระเอกถามเขานึกไม่ออกจริงๆ แต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็นึกออก ก็เลยเอาไปบอกกับทูเช นางเอกที่ได้ฟังอยู่ด้วยก็เลยบอกพระเอกขึ้นมาบ้างว่าเธอเองก็มีเพื่อนคนนึงที่มีประสบการณ์เรื่องนี้นะ แล้วเดี๋ยวเธอจะไปหาข้อมูลมาให้ ซึ่งนางเอกนั้นก็ตั้งใจจะเอาเรื่องของเธอกับรุสกามาเล่าในมุมของเธอบ้าง ซึ่งพระเอกเองก็ตกลงตามนั้น แล้วก็บอกให้นางเอกนัดเพื่อนของเธอมาสัมภาษณ์ที่บริษัทได้เลย และมันก็เลยทำให้นางเอกถึงกับเครียด เพราะว่าถ้าสัมภาษณ์ที่นี่ทุกคนก็ต้องรู้ว่าเป็นเรื่องของเธอแน่ๆ เธอนั้นก็เลยต้องโทรไปหาเซริน แล้วก็ขอให้เซรินช่วยปลอมตัว แล้วก็เล่าเรื่องของเธอให้กับพระเอกฟังหน่อยได้ไหม เซรินนั้นก็ไม่ค่อยอยากจะทำให้ แต่ว่าเพื่อช่วยนางเอกก็เลยยอมตกลงไปตามนั้น จนมาถึงวันสัมภาษณ์นางเอกก็ได้ให้พระเอกมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วก็ให้เซลินสวมถุงครอบหัวไว้แล้วก็ไม่ให้เซลินพูดอะไรออกมาสักคำด้วยเพราะว่าพระเอกนั้นก็รู้จักเซลินแล้วถ้าเกิดเขาเห็นหน้าหรือได้ยินเสียงเขาจะต้องจำเธอได้แล้วการสัมภาษณ์เนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นโดยมีนางเอกช่วยพูดเล่าเรื่องราวทั้งหมดแต่ว่าสุดท้ายแล้วพระเอกก็จับได้เพราะว่าเซลินก็ดันเผลออุทานออกมาซะอย่างนั้นและเมื่อพระเอกจับได้เขาก็เลยต่อว่าแล้วก็ถามนางเอกว่าทำไมถึงทำแบบนี้นางเอกก็ได้แต่นิ่งเงียบแล้วก็ไม่สามารถอธิบายอะไรได้จนเซลินนั้นก็เห็นใจนางเอกและก็ไม่อยากจะให้นางเอกมาตกที่นั่งลำบากแบบนี้เธอก็เลยยอมเดินเข้าไปบอกพระเอกว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นเรื่องของเธอเองแหละแล้วเธอก็เป็นคนร้องขอให้นางเอกช่วยปิดบังใบหน้าของเธอไว้เพราะว่าเธอก็ไม่อยากจะให้ใครรู้เรื่องนี้ซึ่งพระเอกนั้นก็ยอมเชื่อเซลินก็เลยไม่ได้เอาผิดอะไรจากนางเอกแต่พระเอกกลับบอกเซลินไปว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็ให้เซลินไปบอกให้กับอารีได้รู้เพราะว่าอารีก็ชอบเซลินอยู่เขาคงจะเสียใจมากถ้าเกิดเขาไม่ได้รู้ความจริงในเรื่องนี้แล้วหลังจากนั้นนางเอกก็ลุยงานเขียนของเธออย่างเต็มที่โดยที่มีทูเชคอยขัดขวางแล้วก็อยากจะรู้ให้ได้ว่านางเอกเขียนเรื่องอะไรอยู่ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็ได้กลับไปที่บ้านของพระเอกด้วยกันแล้วในตอนนี้น้ากับป้าของนางเอกก็กำลังจัดเตรียมโต๊ะเพื่อกินข้าวเย็นด้วยกันอยู่โดยในวันนี้ทุกคนก็จะได้กินลูกชิ้นเนื้อที่เอลีฟนะแล้วก็ป้าของนางเอกช่วยกันทำขึ้นมาซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทูเชกับรุสกาก็ได้มาที่บ้านพระเอกด้วยโดยที่แม่ของพระเอกก็เป็นคนเรียกทูเชให้มาที่นี่และนายัสมินที่ได้เห็นรุสกามากับทูเชก็รู้สึกแค้นใจที่รุสกาทิ้งนางเอกไปแบบนี้แต่ว่านางเอกก็ได้ขอให้นายัสมินเก็บอาการไว้ก่อนเพราะว่านอกจากนายัสมินก็ไม่มีใครรู้เรื่องนี้นายัสมินก็เลยต้องพยายามข่มอารมณ์ไว้ทั้งที่เธอนั้นก็อยากจะหยุมหัวรุสกาใจจะขาดแล้วหลังจากนั้นนางเอกก็ได้ขอตัวขึ้นไปเขียนบทความต่อโดยนางเอกนั้นก็ตั้งใจเขียนบทความเป็นอย่างมากพระเอกนั้นก็ได้เข้ามาแล้วก็บอกกับนางเอกว่าทุกคนกำลังนั่งกินกาแฟอยู่ที่สวนนะเขาอยากจะให้นางเอกมานั่งด้วยแล้วในตอนนี้ก็ดูเหมือนพระเอกจะเลิกหงุดหงิดนางเอกแล้วก็ทำดีกับนางเอกมากขึ้นกว่าเดิมจนสังเกตได้ซึ่งหลังจากที่นางเอกลงไปนั่งร่วมพูดคุยอยู่กับทุกคนทูเชนั้นก็อาศัยจังหวะนี้บอกว่าเธอจะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็แอบเข้าไปในห้องของนางเอกเพื่อจะเปิดดูคอมพิวเตอร์แล้วก็ดูบทความที่นางเอกเขียนซึ่งเมื่อเธอได้อ่านเธอก็ได้เห็นว่าบทความนางเอกเขียนได้ดีกว่าของเธอจริงๆทูเชก็เลยแอบก๊อปปี้งานเขียนของนางเอกออกมาด้วยจนมาถึงวันที่ต้องตัดสินนะครับว่าบทความของใครจะดีกว่าพระเอกเองก็ไม่ได้เช็คแล้วก็ดูว่าใครเป็นคนเขียนบทความอันไหนซึ่งเขาเองก็ได้บอกว่าให้โพสต์บทความไปเลยแล้วมาดูกันว่าคนอ่านชอบแบบไหนนางเอกนั้นก็มั่นใจในบทความของตัวเองสุดๆแล้วคะแนนของบทความเธอมันก็ได้คะแนนสูงมากแต่ว่าเอฟเรนกลับบอกว่านี่เนี่ยไม่ใช่งานนางเอกเพราะว่าคนที่ลงชื่อในบทความนั้นมันเป็นชื่อของทูเชนางเอกได้เห็นแบบนั้นก็เลยตกใจมากแล้วก็เลยรีบเช็คดูแล้วก็พบว่าทูเชได้ลงบทความของเธอแล้วก็ใส่ชื่อทูเชเอาไว้นางเอกนั้นก็เลยโกรธสุดๆแล้วก็เข้าไปโวยวายกับทูเชซึ่งทูเชเองก็ทำหน้าตาไม่รู้ไม่ชี้และก็บอกกับนางเอกว่าถ้าคิดว่าเธอขโมยแล้วก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกับพระเอกสินางเอกก็เลยรีบเอาเรื่องนี้ไปบอกกับพระเอกแล้วก็ได้เปิดคอมพิวเตอร์ของเธอให้กับพระเอกดูเพื่อเป็นการยืนยันนะครับว่าเธอเป็นคนเขียนแต่เมื่อพอเปิดดูแล้วเนี่ยกลับพบว่าบทความที่เธอเขียนถูกเปลี่ยนแปลงเนื้อหาไปทั้งหมดรวมถึงชื่อบทความด้วยซึ่งนางเอกนั้นก็ตกใจมากที่มันเป็นแบบนี้ส่วนพระเอกเองก็โกรธนางเอกที่มากล่าวหาทูเชแบบไม่มีหลักฐานนางเอกนั้นก็เลยเสียใจที่พระเอกนั้นไม่เชื่อ เธอก็เลยเดินออกมาจากห้องทำงานของพระเอก ซึ่งความเป็นจริงแล้วในเรื่องนี้ก็เป็นฝีมือของรุสกาแหละครับที่แอบเข้ามาเปลี่ยนบทความของนางเอกตามคำสั่งของทูเช มันก็เลยทำให้นางเอกซวยไปในเรื่องนี้ เพราะว่าเธอเองก็ไม่มีหลักฐาน แล้วหลังจากนั้นนางเอกก็ได้กลับไปที่บ้าน แต่เมื่อไปถึงเธอกลับพบว่ารุสกามาที่นี่ แล้วก็มานอนเมาหลับอยู่ในห้อง นางเอกนั้นก็ตกใจมากครับที่รุสกามาอยู่แบบนี้ ก็เลยไล่เขาออกไปซะ แต่ว่ารุสกาก็ยังไม่ยอมไป นางเอกที่เห็นเขาเมาอยู่ก็เลยสั่งให้ไปอาบน้ำแล้วก็รีบออกไปจากห้องของเธอซะ ส่วนทางด้านของพระเอกนั้นเขาก็มานั่งคิดทบทวนสักพักนะครับกับสิ่งที่นางเอกพูด แล้วเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่านางเอกเคยอ่านบทความที่มีชื่อเรื่องเดียวกัน ให้เขาฟังแล้วในตอนที่นางเอกมาขอทำงานครั้งแรก และเมื่อนึกได้แบบนั้นเขาก็เลยรีบไปค้นหากระดาษบทความที่นางเอกเคยให้กับเขา แล้วก็มาตรวจสอบดูจนสุดท้ายก็พบว่านางเอกนั้นพูดความจริง พระเอกนั้นก็เลยรีบไปหานางเอกที่บ้านแล้วก็ได้ขอโทษนางเอก แล้วก็บอกว่าเขาผิดเองที่ไม่ยอมเชื่อใจนางเอกตั้งแต่แรก แต่เมื่อนางเอกเห็นว่าพระเอกมาหาเธอที่นี่เธอก็ตกใจมากเพราะว่ากลัวว่าพระเอกจะเห็นรุสกาอยู่ด้วย เธอก็เลยพยายามบอกไปว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันพรุ่งนี้ แต่พระเอกนั้นก็ยังไม่ยอมกลับ และก็ได้บอกว่าความฝันของนางเอกกำลังจะเป็นจริงแล้วนะ หลังจากที่เธอเรียกร้องมานาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องปกป้องความฝันของนางเอก ไม่ให้ถูกแย่งไปแบบนี้ ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่พระเอกนั้นเชื่อใจนางเอก แล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่นางเอกทำจนนางเอกนั้นก็รู้สึกดีอย่างมากกับคำพูดของพระเอกในครั้งนี้ แต่ทว่าทันใดนั้นเองรุสกาก็ได้ออกมาจากห้องน้ำแล้วก็ได้เปิดประตูมาเจอกับพระเอกพอดิบพอดี แล้ว EP ที่ 5 ก็ได้จบลง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ EP นี้พระเอกกับนางเอกเนี่ยเริ่มกลับมาปรับความเข้าใจกันได้แล้วนะครับแต่มันก็ยังไม่แคล้วต้องมีอุปสรรคเมื่อเจอกับรุสกาอยู่ในห้องของนางเอก ซึ่งสุดท้ายแล้วนางเอกจะทำยังไงต่อ ก็คงต้องติดตามลุ้นกันใน EP หน้ามีความเห็นยังไง EP นี้คอมเมนต์บอกที่ด้านล่างนี้ได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ แล้วถ้าอยากจะรับชมคลิปก่อนใครกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ